เมื่ออาจารย์บอลออกคอร์สเรียนม้าโยงขวาตีเม็ดซ้าย แต่ถ้าว่ามีเซียนเม็ดซ้ายตัวจริงมาขอลองดีเกมนี้จะเป็นยังไงครับ ในเกมนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนนะว่ามันเกิดขึ้นจริงในโลกออนไลน์นะบนเว็บไซต์ playok นะนี่เป็นการนัดซ้อมกันซึ่งเซียนเม็ดซ้ายที่ว่าเนี่ยก็เป็นเซียนเม็ดซ้ายชื่อดังซะด้วยนะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเกมนี้เป็นไงนะในเกมนี้ครับอาจารย์บอลเนี่ยเดินเป็นฝ่ายสีขาวครับส่วนเซียนเม็ดซ้ายลึกลับเนี่ยเดินเป็นฝ่ายสีแดงในตาเดินแรกเนี่ยทางด้านอาจารย์บอลเนี่ยเดินโคนมาก่อนนะครับหมากฝ่ายสีแดงก็ขอเดินโคนบ้างสีขาวเดินมาครับและหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยเดินเม็ดนะด้วยความเป็นเม็ดซ้ายเนี่ยก็ต้องรีบขึ้นเม็ดขึ้นมาครับให้เป็นหมากเม็ดซ้ายนะฮะตรงนี้เนี่ยอาจารย์บอลก็พยายามทิ่มเบี้ยเข้ามาครับเปิดให้รู้เลยครับว่าผมเนี่ยอยากจะเดินม้าโยงขวานะครับพี่ ตรงนี้เดินม้าครับแล้วก็ตาเดินของอาจารย์บอลเนี่ยเดินเม็ดครับ ทางด้านของหมากเม็ดซ้ายเนี่ยก็ค่อยๆตีเบี้ยขึ้นมาครับทำทรงที่จะยืนเป็นเม็ดซ้ายนะแต่ถ้าว่าหมากฝ่ายสีขาวครับนี่ครับเปิดเป็นทรงของม้าโยงขวาเลยนะบรรยายให้รู้นิดนึงครับปกติแล้วเนี่ยม้าโยงขวาเอาไปเล่นกับหมากเม็ดซ้ายเนี่ยมันค่อนข้างยากมากแล้วก็ไม่ค่อยมีใครที่จะหาญกล้าเอาไปเล่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันสู้ยากจริงครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยดูทรงของม้าโยงขวาเนี่ยมันเป็นเบี้ยคู่ในนะครับบางทีเราไปสู้กับเม็ดซ้ายเนี่ยมันเป็นเบี้ยคู่นอกเพราะงั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะเสียเปรียบหมากเม็ดซ้ายครับแต่ตรงนี้ครับมีการค้นพบใหม่ขึ้นมาครับที่เรียกว่าม้าโยงขวาเรือวโรดสู้เม็ดซ้ายนะแต่เกมนี้อาจจะยังไม่เห็นม้าโยงขวาเรือวโรดนะได้เห็นม้าโยงขวาเฉยๆนะฮะ ตรงจุดนี้ฮะสีแดงครับไม่รอช้าขอกินเบี้ยเข้ามาก่อนครับสีขาวใช้เบี้ยกินตอบครับและตำแหน่งนี้ครับสีแดงเนี่ยทิ่มเบี้ยขึ้นมาครับโดยปกติแล้วเนี่ยรูปทรงเม็ดซ้ายเนี่ยก็พยายามตีจากด้านนอกเข้าในแต่ตรงนี้กินเบี้ยไปก่อนแล้วอุดตรงกลางเนี่ยหมายความว่าค่อนข้างอยากที่จะเสมอนะครับพอสมควรนะ ตรงนี้ฝ่ายม้าโยงขวาครับทิ่มเบี้ยก้ามปูขึ้นมาครับหมากฝ่ายสีแดงขึ้นโคนครับทำให้ฝ่ายม้าโยงขวาเนี่ยตีสี่เบี้ยขึ้นมาได้ครับสีแดงเริ่มไม่ค่อยดีนะครับไม่รอช้ากินเบี้ยทันทีครับหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยใช้เม็ดกินตอบแบบเรียบๆครับตำแหน่งนี้คือจุดที่สีแดงเขาต้องการนะเขาต้องการต่อเม็ดนะครับแล้วก็ต้องการยึดแท่นหมากตรงกลางกระดานครับดูเหมือนม้าโยงขวาจะไม่ดีใช่ไหมครับ ตรงนี้อาจารย์บอลเนี่ยเลือกที่จะเดินโคนครับสีแดงเนี่ยใช้เรือเข้ามากดดันอีกครับคือถ้าคุณไม่กินคุณจะเสียเม็ดกับโคนแลกเม็ดแล้วนะหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยเลยจำเป็นครับใช้เม็ดกินเม็ดครับทำให้หมากฝ่ายสีแดงครับใช้ม้ากินตอบครับเจอม้าแลกม้าเจอโคนแลกโคนแล้วครับพี่น้องงานนี้พอม้าตัวนี้ครับจับทั้งม้าทั้งเบี้ยอยู่ครับทำให้อาจารย์บอลครับไม่อยากเสียทีเดินครับจำเป็นต้องใช้ม้าแลกกันครับตรงนี้แหละฮะที่หมากฝ่ายสีแดงเขาต้องการครับเขาต้องการแท่นหมากตรงกลางกระดานนี้ครับแต่ถ้าว่าครับอาจารย์บอลเนี่ยก็ทิ่มเบี้ยเข้ามาบุกครับทำให้หมากฝ่ายสีแดงเนี่ยต้องตั้งรับเอาไว้ก่อนครับ เจอโคนบุกขึ้นมาอีกหนึ่งทีครับผมมองว่าหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยตัวค่อนข้างพร้อมกว่านะเพราะว่าแท่นหมากตรงนี้มีก็จริงแต่ว่าไม่สามารถใช้โคนตัวด้านซ้ายมือได้นะถ้าจะใช้ก็ต้องทิ่มเบี้ยออกไปถ้าทิ่มเบี้ยออกไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่แท่นหมากอยู่ดีครับหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยเซียนเม็ดซ้ายนะครับเลือกที่จะขึ้นขุนในตาเดินนี้ครับทำให้อาจารย์บอลนะครับ โยกโคนขึ้นมาต่อได้ครับตรงจุดนี้ครับทางด้านของเซียนเม็ดซ้ายนะครับ ใช้เบี้ยทิ่มเข้ามาใส่โคนครับจึงเกิดการกินแลกกันเกิดขึ้นครับแท่นหมากไม่มีอยู่จริงครับแท่นหมากไปเรียบร้อยแล้ว ใช้เบี้ยกินตอบครับตรงนี้ครับเหมือนว่าเกมจะค่อนข้างเคลียร์เหมือนแบบทรงมันเสมอเสมอใช่ไหมแต่ไม่ใช่อย่างนั้นครับนี่ครับ สีขาวเดินขุนครับ หมากฝ่ายสีแดงเดินเบี้ยครับเจอทิ่มเบี้ยริมเนี่ยเข้ามาโจมตีครับตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญมากครับพอทิ่มเบี้ยริมเข้ามาโจมตีเป็นการวัดใจเลยนะถ้าทิ่มเบี้ยสูงไปตรงนี้มันจะกลายเป็นทางม้าทันทีครับเขาอาจจะเอาเรือมาผูกหรืออาจ จะกินใดๆก็ตามแต่เขาจะสามารถเอาม้ามาเล่นได้เพราะงั้นเนี่ยหมากฝ่ายสีแดงเห็นแล้วถ้าไม่ดีครับจึงทำการที่จะเดินโคนขึ้นมาก่อนครับ ตรงนี้ก็พยายามย่อเรือครับโดยอาจารย์บอลนะ สีแดงเดินม้าครับแต่ยังไม่ทิ่มเบี้ยเข้ามาโจมตีนะ อันนี้ก็เดินเป็น เรือซ้อนซ้อนเรือนะหมากฝ่ายสีแดงรู้แล้วครับว่ามาแรงเหลือเกินมาแรงเหลือเกินเรือสองลำนี้ไม่ไหวครับจึงทำการถอยนะสีขาวกินตัดเข้ามาครับสีแดงเลือกใช้เบี้ยกินตอบครับและจุดนี้ครับหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยฮะนี่เลยครับ โยกม้ามาครับพอโยกม้าเสร็จขุนผูกพอขุนผูกใช่ไหม กระบวนทัพเริ่มเซแล้วเจอทางด้านของเรือเนี่ยครับมากดดันม้าครับจำเป็นต้องใช้เรือมาผูกพอใช้เรือมาผูกเสร็จ footwork ครับเดี๋ยวดูให้ดีนะ ขึ้นเรือครับตรงนี้ฮะ สีขาวก็พยายามโยกเรือเข้ามาโจมตีตรงจุดนี้ฮะตรงตำแหน่งชอชิง6ครับ สีแดงถอยโคนครับดูตำแหน่งนี้ครับนี่คือสิ่งที่อาจารย์บอลนะครับเล่นแล้วพยายามดูครับว่าจะสามารถเข้าโจมตีได้ยังไงครับ คือถ้าทิ่มเบี้ยเข้ามาเนี่ยตรงเนี้ยเราเห็นแล้วว่าฐานไม่ค่อยดีใช่ไหมมีโอกาสเสียถ้าเสียตัวเนี้ยเสียหมดแน่นอนแล้วตรงนี้เป็นการทิ่มให้กินฟรีด้วยครับ พอทิ่มแล้วหมากฝ่ายสีแดงกินเสร็จเนี่ยแต่ว่าสีแดงเนี่ยไม่สามารถกินตอบได้เพราะว่าม้าเนี่ยครับโดนเรือกดอยู่ หมากฝ่ายสีขาวนะครับเจอหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยโยกเรือจับม้าครับจุดนี้ครับอาจารย์บอลโยกม้าครับดูตำแหน่งนี้ให้ดีครับ น่าจะเป็นการ blunder นะ โดนลุกครับ ขยับขุนนะ ลุกจนกลางกระดานครับสวยงามมากครับจบเกมในตาเดินที่33นะครับจบเกมที่หมากฝ่ายสีขาวสามารถรุกจนที่กลางกระดานได้ครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมากรุกไทยกันว่าผู้ใฝ่รู้กันด้วยแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะใช้ม้าโยงขวาตีหมากเม็ดซ้ายนะครับอันนี้เนี่ยก็มีโปรโมชั่นดีๆอยู่นะกับคอร์สเรียนของอาจารย์บอลนะครับม้าขวาเรือวโรดพิฆาตเม็ดซ้ายก็สามารถสมัครกันเข้ามาได้ครับที่ Line แอดหมากรุกไทยตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะก็น่าจะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน สุดยอดเซียน 2020 ม้าโยงขวาปะทะม้าเทียมทุกแบบเข้าใจง่ายเหมือนมีสุดยอดเซียนมานั่งข้างๆ ปกอ่อนเพียง 600 บาท ปกแข็งเพียง 950 บาท รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อหนังสือหมากรุกไทย 2020 เวอร์ชันปกแข็งนะครับ เพื่อนๆจะได้รับ AI หมากรุกไทยเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดครับ อย่ารอช้ารีบติดต่อเข้ามานะครับที่ Line @makrukthai ฆราวาสผู้ใฝ่รู้บอกเลยของมันต้องมีชุดหมากรุกสะสมจากงานแข่งปตท.รวมพลคนรักหมากรุกไทย งานละเอียดมีกระดานราคาสุดคุ้มเพียง 650 บาทเท่านั้นสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็สามารถแอดไลน์ @makrukthai ได้นะครับ ให้ของขวัญสุดพิเศษกับตัวคุณด้วยชุดหมากรุกกระดานไม้พับ ผลิตจากวัสดุอย่างดีมีกระดานพร้อมตัวหมาก ราคาเพียง 790 บาท รวมค่าจัดส่งครับผม
You're something beautiful, electric chemical. You take my breath away, feel my emotions push and pull. Shooting stars in your eyes, you're bringing me to life. Love how you say my name, you make it feel.